โย สวัสดีครับ ผม Bonsai i am k นะครับ คลิปนี้มานั่งพูดคุยกันสักหน่อยนะฮะ ผมต้องสารภาพตามตรงว่าแอบไปซื้อต้นไม้มานะฮะ นะครับ กระทั่งวันนี้เนี่ยทำช่อง YouTube เองทำ Facebook แล้วเนี่ย ก็ยังดูไม้อยู่ทุกวันนะนะครับ ต้องบอกตามตรงว่าจริงๆแล้วการดูไม้แล้วก็ซื้อไม้เนี่ยมันเป็นเรื่องปกติสำหรับผมนะฮะ เนื่องจากผมเองยังถือว่าเป็นมือใหม่อยู่นะครับ เพื่อนๆที่ฟังอยู่อาจจะรู้จักหรือไม่รู้จักผมเนี่ย ผมเล่น bonsai มาประมาณหนึ่งปีนะครับ ต้องบอกว่าหนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยหกเดือนเนี่ยเป็นการเรียนรู้ในการดูแลไม้ที่ซื้อมาในช่วงเวลานั้น การเปลี่ยนดินการให้ปุ๋ยนะครับ ตรงนี้ได้องค์ความรู้ล้วนๆจาก YouTube นะครับ โดยเฉพาะช่อง Bonsai Station ของอาจารย์ปอง ผมต้องขอบคุณจริงๆครับ ผมได้ความรู้จากตรงนั้นเยอะมากๆในการดูแลไม้ที่มีอยู่ในช่วงเวลานั้นนะครับ ต่อมานะครับอีกหกเดือนข้างหลังเนี่ยก็เริ่มศึกษาเยอะขึ้น เริ่มลงรายละเอียดลึกขึ้นนะครับ แล้วก็ได้มีโอกาสมาเป็นแอดมินของกลุ่ม bonsai กรุงเทพนะครับ ได้มีโอกาสไปพบเจอผู้คนหลายๆอย่าง อาจารย์หลายๆคน พี่ๆน้องๆที่อยู่ในวงการ bonsai ที่เก่งๆ เป็นนักสร้าง เป็นสายสร้างหลายๆคนนะครับ ต้องบอกว่าช่วงเวลานั้นเป็นความรู้ล้วนๆเลยครับ มีความรู้เพิ่มขึ้นเยอะกว่าแต่ก่อนมากนะครับ มันทำให้ทุกครั้งที่เวลาเราออกไปข้างนอก ได้ไปถ่ายได้ไปทำอะไร มันเลยเป็นที่มาของการทำ YouTube ช่องนี้แหละครับนะฮะ นอกจากความสนุกแล้วเนี่ยความรู้ที่ได้กลับมาก็ถือว่าเยอะกว่าเดิมมากๆนะฮะ แต่สิ่งหนึ่งเลยที่นั่งคิดมาตลอดหลายๆเดือนที่ผ่านมาก็ ความรู้ที่เราได้มาเนี่ย มันพอได้กลับมาเนี่ย มันทำได้แค่จำครับนะฮะ แต่ว่ามันไม่สามารถเอาไปปฏิบัติได้ เนื่องจากว่าอายุของการเล่น bonsai ของผมเนี่ย ถ้าสร้างกันจริงๆแล้วเนี่ย ตั้งแต่หนึ่งเนี่ย ผมอาจจะทำได้แค่กิ่งตอนแล้วก็จัดรากรอบสองเองนะครับ เพราะนั้นมันน้อยมากเลย มันน้อยมากเลยนะฮะ เสียดายความรู้ที่มีอยู่ แล้วก็ไฟในตัวที่กำลังลุกโชนในการจะสร้างเนี่ย มันอาจจะหายไปเมื่อถึงเวลานึงนะฮะ ผมก็เลยมานั่งนึกว่าจะทำยังไง ให้การออกไปถ่ายคลิปทุกครั้งแล้วกลับมาบ้านเนี่ย สามารถมาปฏิบัติได้ด้วย มาสร้างงานของตัวเองได้ด้วยนะครับ สิ่งที่ผมขาดก็คือวัตถุดิบในการเอามาทำนะฮะ เพราะว่ายังไม่มีนะฮะ นะฮะ สิ่งหนึ่งเลยที่ตอบโจทย์ได้นะตอนเวลานั้น แล้วก็ตอนนี้เลยนะฮะ นั่นคือการซื้อนะฮะ ลงทุนซื้อไม้วัตถุดิบที่เขาจัดรากมาแล้วนะครับ พร้อมเขียงเลยนะครับ พร้อมมาสร้างต่อได้เนี่ย ผมมองว่าเป็นเรื่องที่ สมเหตุสมผลสำหรับผมนะสำหรับผมนะครับ อาจจะไม่ได้มีกำลังในการซื้อเยอะแยะนะครับ แต่พอซื้อเท่าที่ซื้อได้นะครับ การดูแล้วเห็นไม้ที่ชอบ แล้วสวยถูกใจแล้วสามารถเอามาสร้างต่อได้เลยเนี่ย ที่สำคัญคือ เป็นราคาที่รับได้เนี่ย ผมไม่รีรอที่จะซื้อนะครับ อย่างวันนี้ผมอยากให้เพื่อนๆได้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ ไม้ที่ผมสั่งมาวันนี้เป็นไม้ที่จัดรากเรียบร้อยแล้ว มาจากนครศรีธรรมราชจากพี่จอนนะฮะเพราะนั้น การซื้อไม้แบบนี้มานั่นหมายความว่าเราซื้อมาปุ๊บเนี่ยเราปลูกแล้วเราสร้างต่อได้เลยโดยที่ไม่ต้องรอ นะฮะเดี๋ยวผมให้ดูตัวอย่างนะครับ อย่างต้นนี้นะครับเขาเขียงมาเรียบร้อยแล้วนะฮะเป็นไม้ที่จัดรากมาเป็นโมกมาเลนะครับเดี๋ยวผมขึ้นอินเสิร์ตรูปให้ดู นี่ครับจัดรากมาแบบนี้นะครับนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้นแบบนี้นะฮะหนึ่งต้นเนี่ย ใช้เวลาเป็นปีนะครับกว่าจะได้มานะฮะกว่าจะจัดรากได้แบบนี้กว่าจะต้นต้นจะโตได้ขนาดนี้นะครับผมว่าอย่างน้อยๆก็มีปีกว่าสองปีแหละนะ การซื้อมาเนี่ยเท่ากับว่าเราซื้อระยะเวลามาถ้าเราทำเอง เราต้องใช้ระยะเวลาอย่างน้อยๆก็ปีสองปีกว่าจะได้ต้นแบบนี้ถูกไหมแต่ถ้าเราซื้อมาเลยเนี่ยเท่ากับว่าเราสามารถย่นระยะเวลาตรงนั้นไปได้เลยนะครับ แล้วที่สำคัญ <coughs> การซื้อไม้แบบนี้มานั่นมันหมายความว่าพอเราได้มาถึงปุ๊บเราสามารถสร้าง bonsai ที่มันเป็น อีก step หนึ่งได้เลยอย่างที่ผมกล่าวไปเมื่อกี้ ด้วยระยะเวลาหนึ่งปีที่ผมเล่นอยู่เนี่ย ผมอาจจะทำได้แค่ ไม้จัดรากรอบสองเอง นะฮะ ผมอาจจะต้องรอตั้งสองปีกว่าไม้ที่ผมจัดรากไว้เนี่ยจะโตได้แบบนี้จะรากได้สวยได้แบบจะรากสวยแล้วก็ลำต้นโตได้แบบนี้ถูกไหม แต่ในขณะเดียวกันถ้าผมซื้อเนี่ย <coughs> วันนี้ ผมสร้างงาน bonsai ได้เลย ผมเขียงได้เลย เขียงเพื่อรอให้แตกตานะครับ เท่ากับว่าวันนี้หรือพรุ่งนี้หรือมะรืนนี้หรือเจ็ดวันสิบวันข้างหน้าเนี่ย ผมสามารถขึ้น step สอง step สามได้เลยข้ามการจัดรากมาแล้ว สามารถขึ้นลำต้นขึ้นกิ่งบิดตารอเพื่อดูตำแหน่งที่เราจะใช้ต่อไปในอนาคตได้เลยนะครับเพราะนั้น
Wow.
มันสำคัญตรงนี้แหละแล้วก็มันเจ๋งตรงนี้แหละนะฮะสำหรับการซื้อไม้ที่แบบ เขาจัดรากมาแล้วนะครับ ในขณะเดียวกันการจัดรากตั้งแต่เริ่มต้น basic ผมก็ทำไว้นะ ที่ทำเนี่ยทำเพื่อให้รู้นะครับ ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นมันเป็นอะไรบ้างมันมียังไงบ้างมันต้องแก้ยังไงมันต้องทำแบบไหน เพื่อที่จะเอามาพูดเอามาบอกกับทุกคนได้ว่าเฮ้ยลองมาแล้วเจอปัญหาประมาณนี้แก้ไขประมาณนี้ นี่คือสิ่งที่ผมกำลังทำอยู่นะครับในขณะเดียวกันบูมมาที่ซื้อมาเนี่ย ผมก็สามารถขึ้นตำแหน่งกิ่งแล้วก็เขียงได้ด้วยเลยอีก step หนึ่ง นะฮะ และแน่นอนต่อไปนะครับ อาจจะเดือนหน้าหรือวีคหน้า ผมไปเจอต้นที่เขาเขียงไว้แล้ว ขึ้นกิ่งหนึ่งไว้แล้ว ขึ้นลำต้นไว้แล้ว แล้วสวยๆแล้วแล้วก็ราคาดีๆเนี่ย ผมก็อาจจะเก็บมาอีกนะครับ ไอ้นั้นน่ะก็จะเป็นอีก step หนึ่งที่ผมจะสามารถต่อยอดไปกิ่งสองเขียงสองเขียงสาม มันย่นเวลาได้เยอะครับนะฮะ เพราะนั้น การที่เราพอจะมีกำลังสักหน่อยหนึ่ง แล้วเราลงทุนกับ bonsai พวกนี้ แล้วก็เอามาสร้างงานสร้างอนาคต ผมมองว่ามันเป็นอะไรที่ ค่อนข้างที่คุ้มสำหรับผมนะสำหรับผมนะครับ แล้วที่สำคัญ เพื่อนๆคนไหนที่ไม่ค่อยมีเวลาอย่างเช่นผมเนี่ยทำงานประจำนะฮะอยู่แค่วันอาทิตย์ เวลาที่ทำ bonsai เนี่ยมันน้อยมากๆ นี่เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่เพื่อนๆสามารถนำไปประยุกต์ใช้ให้เหมาะกับตัวเองได้ ผมไม่ได้บอกว่าคุณต้องซื้อทุกอย่าง แต่ผมบอกว่าให้คุณซื้อเท่าที่คุณไหว แล้วก็ให้คุณรู้ว่าคุณจะเล่นอะไร แล้วก็ซื้อนะครับ มันจะเป็นประโยชน์กับคุณมาก มากๆจริงๆ แล้วก็มันจะช่วยทุ่นเวลา แล้วก็จะช่วยให้การเล่น bonsai ของคุณเนี่ย เดินขึ้นบันไดได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมนะฮะนี่คืออีกหนึ่งวิธีนะครับที่สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้เลยนะ จริงๆแล้ววันนี้ในกลุ่ม Facebook เนี่ยครับ มีคนที่ขายไม้ประเภทนี้เยอะมาก แล้วก็ไม้สวยๆเนี่ยเยอะเลยนะฮะฝีมือหลายคนทุกวันนี้ก็พัฒนาไปเยอะมากแล้วนะครับ เพื่อนๆลองไปหาดูได้นะฮะถ้าพอมีงบผมย้ำนะ ถ้าพอมีงบนะครับ แล้วอยากปีน step ไวขึ้น ได้ทดลองหลายๆ อย่างมากขึ้นในเวลาเดียวกันเนี่ย วิธีนี้ เหมาะสมแล้วก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกจริง ๆ นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ ผมจะทำคลิปเกี่ยวกับการปลูกเจ้าสิ่งนี้นะฮะ <laughs> วันนี้เอามาทั้งหมด สาม ต้นเลยด้วยซ้ำไปนะครับ นี่นี่ฮะ ผมจะทำการปลูกเจ้าสิ่งนี้นะครับ จะมาดูกันว่าปลูกยังไงแบบไหนนะ แล้วก็เจอกันอีกทีคลิปหน้านะครับ ช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยได้ลงคลิปเท่าไหร่ เพราะว่าผมงานเยอะจริงๆนะฮะขอบคุณมากๆที่ติดตามแล้วก็ชื่นชอบทุกคอมเมนต์นะครับ คอมเมนต์ได้เลยนะ แล้วก็คอมเมนต์อย่างสุภาพเนาะนะครับ มีอะไรก็พูดคุยกันนะครับ ไปแล้วนะครับ เจอกันอีกทีคลิปหน้านะครับ กับการปลูกต้น ที่จัดรากแบบนี้นะฮะ วันนี้ผมไปละ สวัสดีครับ โจ